สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างอีกแล้วนะคะ วันนี้มีงานอยู่หนึ่งเที่ยว มาลงของพังแก้วตาค่ะ อยู่ที่ปาง หมู่บ้านปางชาวเขาค่ะ อันนู้นคือช้างน้องใหม่เฟมิลี่ค่ะ อันนั้นคือของน้องใหม่เฟมิลี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอขอบคุณ พ่อควานแม่ควานของพังแก้วตาด้วยนะคะที่สั่งสับปะรดจากป้าจ๋อมค่ะ ให้ป้าจ๋อมได้มีงานค่ะ แม่แม่ท่านไหนที่จะสั่งสับปะรดหรือติดต่อสั่งสับปะรดที่จะ ให้ช้างเชือกไหนก็ขอเรียนเชิญได้นะคะ สั่งต้นสับปะรดจากป้าจ๋อมได้ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ